เรียนมิเลเนียม ไม่สิ นักเรียนในโคฮิทอสทุกคนต้องมีอาวุธประจำตัว เพราะฉะนั้นเธอต้องมีอาวุธด้วยนะ อลิสึ และสถานการณ์ที่จะและสถานที่ที่จะหาอาวุธได้อย่างรวดเร็วที่สุดนี่ก็คือ ชมรมวิศวกรรมไงล่ะ วิศวกรรมงั้นเหรอ ในมิเลเนียมเราจะเรียกผู้เชี่ยวชาญที่สร้างและซ่อมเครื่องจักรกลต่างๆว่าไมเตอร์ และชมรมวิศวกรรมก็เป็นชมรมของไมเตอร์ที่ว่า พวกนั้นมีความเชี่ยวชาญด้านเครื่องจักรกลเป็นอย่างดีแถมยังรับซ่อมและปรับปรุงอาวุธของโรงเรียนมิเลเนียมด้วย ฉันว่าบางทีอาจจะมีอาวุธที่ไม่ได้ใช้หรืออาวุธเหลือๆอยู่บ้างก็ได้นะ เอาล่ะไปกันเลย เป็นอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วล่ะ อยากให้ของขวัญเพื่อนเป็นอาวุธที่ดีกว่าเดิมสินะ คิดถูกแล้วล่ะที่มาชมรมวิศวกรรม เพราะการต่อสู้มิเลเนียมจะตัดสินแพ้ชนะได้ที่มีหรือไม่มีช่างผู้เชี่ยวชาญอยู่ในทีม ไปดูตรงมุมนู้นสิ มีอาวุธต้นแบบที่เราทำเอาไว้อยู่หลายชิ้น ถ้าเป็นของที่อยู่ตรงนั้นก็หยิบไปได้เลย ว้าว ขอบคุณนะรุ่นพี่ หวัดดี ฉันชื่อฮิบิกิ อยู่ปีที่หนึ่ง ฉันจะเลือกอันดีๆให้นะ อลิสึ อันนี้ดูเป็นไงบ้าง ฮิฮิ ปืนพกใช่ไหม แค่ดูก็รู้แล้วว่านักเรียนคนนี้ไม่มีประสบการณ์การต่อสู้เลยใช่ไหม ฉันขอปฏิเสธคำนั้นค่ะ อลิสึมีประสบการณ์ด้านการช่วยเหลือมนุษยชาติ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง การต่อสู้กับทหารปีศาจ สี่สิบหก ครั้ง และสำรวจดันเจี้ยน หนึ่งร้อย ครั้งค่ะ สุดยอดไปเลยนะ แต่ถึงยังไงก็ดูไม่มีประสบการณ์ใช้การปืนเลย อย่างนี้คงเหมาะกับปืนพก ปืนนี้ทำมาจากพลาสติก มีน้ำหนักเบาและมีแรงต้านน้อย คิดว่าเหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งหัดใช้ปืนแล้วก็ ปืนนี้มีฟังก์ชันที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์มิเลเนียม ว่าไงนะ เยี่ยมไปเลย ฟังก์ชันอะไรเหรอ มันคือ ฟังก์ชันบลูทูธยังไงล่ะ หา ปืนพกสามารถฟังเพลงและส่งไฟล์ผ่านบลูทูธได้ทั้งโลกก็มีแค่กระบอกเดียวเท่านั้นแหละ และยังมีฟังก์ชันโดยสารด้วยนะ เธอสามารถใช้ขนส่งสาธารณะได้เพียงแค่แตะบนแผงไอซีในบริเวณที่ขึ้นรถ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชัน เอ็น เอฟ ซี ที่ก็จะจ่ายเงินที่ร้านสะดวกซื้อได้ด้วย นี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว แต่ว่าเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วชักปืนออกมาจะพูดว่าจ่ายด้วยปืนแล้วกัน พนักงานจะตกใจแน่ อลิสึจังว่าไง อลิสึไปไหนของเขานะ อ่า อยู่ทางนู้นไง นั่นมัน นี่มัน โอ้โห ตาถึงใช้ได้เลยนะคะคุณลูกค้า ใครน่ะ ไมเตอร์แห่งชมรมวิศวกรรมพร้อมจะหาคำตอบให้กับทุกความสงสัย ฉันคือโคโคโทริค่ะ คุณคงเป็นสมาชิกคนที่สี่ของชมรมพัฒนาเกมที่มีชื่อว่าอลิสึสินะ โคโทริจัง ไม่ได้เจอกันนานเลย ของชิ้นใหญ่นั่นอลิสึจังมองอยู่มันคืออะไรเหรอ ดูเหมือนปืนใหญ่ยังไงอย่างนั้นแหละ ถามได้ดีมาก มิโดริ นี่คืออาวุธที่ใช้งบประมาณมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของครึ่งปีหลัง ผลงานแห่งความพยายามของชมรมวิศวกรรม ปืนเรลกันสำหรับยานอวกาศค่ะ ยานอวกาศงั้นเหรอ ทำไมถึงประดิษฐ์อะไรยิ่งใหญ่เบอร์นี้ ก่อนหน้านี้พวกเธอสร้างกระกระสวยส่งตัวแล้วบอกว่าแล้วเจอกันในอนาคตนะคะ แต่ก็เกิดเรื่องจนติดหวัดกันทั้งชมรมไม่ใช่เหรอ เราคงใช้ขนส่งสู่อนาคตอันนั้นอยู่ ใช้เป็นตู้เย็นน่ะ ไม่ใช่ความผิดพลาด เพราะยังส่งอาหารไปยังอนาคตได้ เรียกชื่อได้เว่อร์มากๆ เราเพิ่งจบโปรเจกต์สร้างหุ่นยนต์ใช้งานทั่วไป เฮลิคอปเตอร์ ตอนนี้เลยมุ่งไปที่พัฒนาในด้านยานรบอวกาศค่ะ และปืนเรลกันนี่คือจุดเริ่มต้น ปืนกระสุนจริงที่พัฒนาเพื่อใช้การต่อสู้นอกชั้นบรรยากาศ นี่ถือเป็นการทดลองแรกในประวัติศาสตร์ของมิลเลนเนียมละค่ะ ฮิฮิ น่าติดตามแล้วล่ะสิ สมกับเป็นชมรมวิศวกรรมของมิลเลนเนียมจริงๆ ครั้งนี้ต้องทำสำเร็จแน่ โอ้โห ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ ฉันเองก็อยากพูดแบบนั้นอยู่หรอก แต่เห็นทีจะไม่ได้ เอ๊ะ ทำไมล่ะ ฉันอุตส่าห์ตั้งตารอ เพราะสิ่งที่จำกัดทำงานของวิศวกรไม่ใช่จินตนาการหรือความมุ่งมั่นไม่เพียงพอ แต่เป็นงบประมาณต่างหาก แค่สร้างปืนเรลกันนี่ก็ใช้งบประมาณไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะสร้างยานอวกาศคงเตรียมงบประมาณไว้อีกเป็นพันเท่า ถ้างั้นสร้างปืนเรลกันเพื่อต่อสู้ยานอวกาศทำไม คำถามนี้มันน่าเศร้าใจนะโมโมอิ เพราะการยิงลำแสงมันดูโรแมนติกยังไงล่ะ อืม ฉันเห็นด้วย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไม่รู้จักปืนลำแสงโม่อีน่าจะใช้ฉายาว่าคนบื้อนะ คนบื้อ ตรงนี้มีพวกคนบื้ออยู่ ชื่ออย่างเป็นทางการของอาวุธที่แฝงความมุ่งมั่นของชมรมวิศวกรรมชื่อชิ้นนี้ก็คือ ดาบแห่งแสงซูเปอร์โนวา ชื่อเวอร์อีกแล้ว ดาบแห่งแสง ทำไมตาเป็นประกายอย่างนั้นล่ะ อาริสึ ว้าวว้าว เพิ่งเคยเห็นอาริสึจังตื่นเต้นแบบนี้นะเนี่ย อยากได้ อยากได้อันนี้ หืม ช่างฝีมือที่เก่งกล้า ราวเหล็กผาข้าต้องการลมหายใจมังกรนั่น พูดแบบดีอยู่หรอกนะ แต่คงให้ไม่ได้หรอก ขอโทษนะคะ ทำไมล่ะ ไหนว่าถ้าอยู่ในนี้แล้วจะเอาอะไรไปก็ได้น่ะ มันมีเหตุผลนะ เหตุผล หรือว่าฉันเลเวลต่ำเกินไป ต้องไปเลเวลที่ไหนก่อนเหรอถึงจะใช้งานได้ ไม่หรอก เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือยิ่งใหญ่มากกว่านั้น เรื่องเงินสินะ นึกแล้วเชียว ไม่ต้องกังวล ต่อให้ฉันจะต้องขายเครื่องใน ไฟสเตชันของมิโดริ ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก จะมีปัญหาอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าเรื่องเงินอีกล่ะ อืม ฉันก็เห็นด้วยกับเรื่องเงินอยู่นะ แต่ว่าอาวุธชิ้นนี้มันหนักเกินไป เอามาใช้เป็นอาวุธประจำตัวนะสิ น้ำหนักพื้นฐาน หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโล แต่เมื่อยิงพร้อมอุปกรณ์ที่ใช้เล็งกับแบตเตอรี่ด้วย จะมีแรงต้านกว่า สองร้อย กิโลเลยนะ อืม ขอบคุณที่บอกว่าปืนของพวกเราเท่นะ ถ้าเอาไปได้ฉันก็อยากให้อยู่หรอก ที่พูดมาไม่มีคำโกหกปนอยู่เลยใช่ไหมคะ หืม ทำไมถึงพูดแบบนี้ น่าจะถามว่าพูดจริงหรือเปล่า พูดจริงนะสิ ว่าแต่จะลองยกปืนนั่นดูเหรอ อืม ผู้ที่ถูกเลือกของอาวุธชิ้นนี้ จะได้เป็นราชาของแผ่นดินนี้ โอ้โห ช่างเป็นเด็กที่มีเจตนาแรงกล้าจังเลยนะ อึ๊บ อย่าฝืนมากเกินไปเลยนะ ปกติ ถ้าไม่ใช้ปั้นจั่นเราก็ไม่ ฮึบ ฮึบ เอ๊ะ เฮือ อะ ยกขึ้นแล้วค่ะ เป็นไปไม่ได้ ปุ่มนี้มันปุ่ม บี เหรอ เดี๋ยวก่อน ลำแสงทำลายล้าง เพดาน สุดยอด อาริสึติดตั้งอาวุธนี้ค่ะ ไม่ได้นะ เลือกชิ้นอื่นเถอะขอร้องล่ะ อาวุธชิ้นนั้นมันคืองบประมาณของชมรม ไม่เป็นไรหรอก เอาไปเลย รุ่นพี่อุทาฮะ ไม่เป็นไรจริงๆเหรอคะ อืม ไม่เป็นไร ถ้าไม่ใช่เด็กคนนี้ก็ไม่มีใครหยิบอาวุธนี้ได้แล้วล่ะ ฮิบิกิช่วยทำสายคล้องไหล่และจับให้อาริสึถืออาวุธไปได้อย่างสะดวกด้วยนะ ก็ได้ ถ้าคิดในแง่บวกเราจะได้ข้อมูลจากการใช้งานจริงของอาริสึ ว้าว รู้สึกเหมือนได้อาวุธอานุภาพมากมาไว้ในมือเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ ไม่หรอก นี่มันยังยังเร็วเกินไปที่จะขอบคุณนะ หืม ฮิบิกิ เอาโดรนหุ่นยนต์ที่ถูกส่งมากำจัดออกมาให้หมด อืม นะรุ่นพี่อุทาฮะ ทำไมบรรยากาศมันแปลกๆงี้ล่ะ หรือจะบอกเราว่าเธอเอาอาวุธออกไปได้ง่ายไม่ได้หรอก ใช่แล้ว ถ้าจะเอาอาวุธชิ้นนี้ออกไปแล้วก็ ฮ่าฮ่า อาริสึต้องผ่านพวกเราให้ได้ซะก่อน อะไรกัน อะไรกันรุ่นพี่อุทาฮะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ เพราะอาวุธชิ้นเดียวเนี่ยน่ะเหรอ ถ้าเป็นอาวุธชิ้นอื่นก็คงเต็มใจให้ไปแล้ว แต่ถ้าเป็นชิ้นนี้ต้องตรวจสอบหน่อย ต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อน ตรวจสอบ ไม่สิต้องใช้คำว่าคุณสมบัติสิถึงจะถูก หมายความว่ายังไง ตรวจสอบโดรนและหุ่นยนต์ประเภทต่อสู้ด้านหน้า ตรวจสอบการตอบสนองของศัตรู เข้ามาแล้ว แย่แล้ว เยี่ยมไปเลย อ้าย น่าโมโหปันชะมัด แต่ก็ช่วยไม่ได้สินะ อาริสึ ดาบแห่งแสงเป็นของเธอแล้ว ว้าวว้าวว้าว อ้าโล่งอกไปทีนะ เยี่ยมมากเลยที่ใช้งานสิ่งนั้นได้ มาทางนี้อาริสึ ฉันจะบอกวิธีใช้งานและเสริมที่จับให้แข็งแรงขึ้น แรงแรงยึดที่สันนิษฐานไว้ว่าต้องใช้อย่างน้อยหนึ่งตัน ความสมดุลและมั่นคง มือยิง ผิวหนัง ไม่สิ ลำตัวสะอาดสะอ้านไม่ปรากฏรอยแผลใดๆ ร่างกายที่สร้างขึ้นจากนาโนแมชชีนภายในเงื่อนไขการซ่อมแซมตัวเองในสภาพแวดล้อมโหดร้าย เป้าหมายนั้นต้องเป็นการต่อสู้แน่นอน อลิสึจริงๆแล้วเธอคือ